สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดีตอนเย็นๆ ครับ ตอนนี้ก็หน้างานเฮาอะ หน้างานสุดท้ายแล้วครับ สภาพน้องวุฒิครับ วันนี้เมียว่าไหม พ่อไปไหม พ่อไป แสดงว่าพ่อแล้วครับ หน้างานเฮาท่งสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวสิได้กลับบ้านแล้ว อยู่กับ L5018 สันสอบต มันผ่านหน้าชาเขาขางกระแทกครับ ขาดเคิงเลยรุ่น ต้องรถห่างจากกระแทกมาไกลครับ
เขาสิแก้ไม่โดยวิธีดึงโซ่
ขอความคิดเห็นนะครับ ผู้ใดใส่ผ่านนาซ่าแน่ครับ เอามาใส่ L50 นี่ต้องตั้งแบบใดครับ ไม่ใช่ถือว่าเป๋ครับ ฝากพี่น้อง FC คอมเมนต์ไปใต้คลิปเลยครับ ว่าเฮ็ดแบบใดครับ ตั้งไปกับเป๋เอา ผัดไทยไหมครับ ทางปูนยอมแพ้ไป ยอมแพ้ไป เอ้ย L50 กับ L47 อยู่คนละไฮ่ครับ แล้วมาเบิ่งครับว่า
ไทยเอาที่เขียนอะไรเอา หนีบ่ได้เลย บ่ให้ไง อาสวนได้ให้เก็บของวัน หนีบ่ได้
ฝากคอมเมนต์แหน่เลยครับว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเซาเป๋ครับ หรือว่าผู้ใดใส่ผ่านนาซ่า ใส่ L50 อยู่นะครับ ขอคำแนะนำแหน่เลยครับ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่เป๋ครับ
ว้า ไอ้พี่มาเลี้ยงควายสิ
ตั้งเบิดวิธีแล้วครับ เบิดความสามารถแล้วครับได้ส่ำนี้อะ ยังก็เป๋อยู่ก็เพราะว่าหางมันเนี่ยหางมันใหญ่ครับมันยาวกว่ารถหลายเติบ อาสา ในส่ำนี้นะครับที่ว่าผ่านมาส่ำนี้ ไอ้เป๋เนี่ยครับเบิ่งขี้เมาครับบิดไป ตั้งอยู่ สุดฝีมือครับได้ส่ำนี้ขอคำแนะนำจาก พี่น้องเลยครับ เนี่ยขี้เมาตั้งดันอยู่เลยครับ ได้ปะครับส่ำนี้ที่ว่าผ่านไป เนี่ยขี้เมามันจะขัดอยู่ครับ หรือผู้ใดใส่ผ่านราชาอยู่ก็ คอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปไหมครับ เดี๋ยวผมจะขอไปอ่านครับว่าเฮ็ดแบบใดแบบใดนะครับ นี่ครับมันเป๋อยู่ไหมครับนี่ไหมครับ เดี๋ยวบางรถก็ยังไปเทียงเลยแต่ว่า พานนี่เป๋ไหมอะไรเป๋ไหมครับ แต่ว่าได้ที่ว่าได้ดีกว่าเก่าหลายเติบครับแต่กี้บิดแรงแยงอยู่ เพราะ คำแนะนำนะครับผู้ใดใส่ก็อยู่ก็ แนะนำมาได้ครับ ใส่L50นะครับมันยาวก็รถประมาณ คืบหนึ่งเลยครับ ต้องเฮ็ดแบบไหนครับ ขี้เมาตั้งได้ส่ำนี้ครับมันยังขัดอยู่ ครับขี้เมา ผม ตั้งก็ประมาณกะว่าใส่ โครงราคาครับ เครื่องแทรกเตอร์โอมเพิ่นแนะนำครับ ครับสปริงคันไทยก็ตั้งขึ้นแล้วนะครับหลายเติบเลยเป๊ะครับ ผ่าน6นะครับ แต่ได้สิก็พอได้อยู่ครับแต่คันถึงยาบายหลายก็สู้บ่ได้ครับ ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง L47 ครับสำหรับ L50 ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ครับผู้ใด ใส่อยู่ก็แนะนำมาได้ครับผมก็บ่มี วิธีที่เฮ็ดแล้วครับผมเฮ็ดได้ซ้ำนี้ล่ะ เอาเบิ่ง L47 น้องวุฒิครับ ครับน้องวุฒิว่าสิบ่ขึ้นก็ขึ้นนะครับบ้านนะ ว่าสิเศร้าแล้วบ่เศร้าครับ บ่หาครับช่วงนี้กำลังมันครับไหลลงรถก็บ่ลงครับมีแต่ไหลเฮาลงครับ L47 ครับ ตั้งพาร์ท ได้เรียบร้อยแล้ว เที่ยงที่รี่ งับขี้เมานี่บ่มีเป๊ะ ตักดีครับ เจ๋วเลย L47 DT หรือไป L36 ครับ <laughs> พี่น้องเบื้องในนี่พี่น้องมาคือยัง L36 ครับ นี่ครับ L36 ในร่าง L47 ครับ แบบเสียหมูครับเสียหมูหน่อยครับหมูน้อยมันทุกเม็ด ฝากถึงหมูน้อยนะครับ ไอหมูครับ เดี๋ยวเราจะส่งสปริงกับเวลาไปให้รีวิวให้นะครับ หมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับ เมื่อคลิปนี้ก็ เดี๋ยวส่งสปริงกับเวลาไปให้ครับ นี่ครับ LC7 นี่ไปดีครับหางตรงรุ่นนะครับ ไอ้กี้เป็นผานทองนะครับเข้ามาใช้เป็นผานหาครับ ตั้งผานได้ลงโตแล้วครับ แน่แน่เกียรได้เกียรได้เนี่ย ใบดันขึ้นเทียนิ่มครับเข้าออกงานดันหลายเทียครับมันเหม่งบ่เหลี่ยมเป็นนี่เทีย ไปดัดมาเงาเลย น้องวุฒิว่าสิมาไถกับไถให้เขาครับทงสุดท้ายนะครับขอซาพลังกันไว้ ครับน้องวุฒิรับจบครับรับจบครับงานนี้ครับ นะครับเที่ยงที่นี่ครับไม่มีเป๋ เอ้ย สามีกับเป๋เนี่ยคือว่าโอเคอยู่ครับก็ได้ทำนี่ละ ผมก็ตั้งได้ทำนี่ครับปีนี้ยังมาหลาย ประสบการณ์เขายังมาหลายนะครับ เอา ตอนสุดท้ายแล้ว มันมีงานต่อครับ ไถใจเย็น นี่เป็น 50 ครับ ถอยดึงเอาเลยครับ ซอบ่ต่อครับ ซอครับ L50 ครับ ซอ L47 แขนยกขาดครับ โอ้ย ใครอยู่มีอะไหล่สำรองอยู่ครับ เปลี่ยนคราวเดียวก็ได้ไถต่อ เอา ใกล้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องว่าวัดจัดให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็อยู่ในกับรถไถครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปไสครับ เฮามาออกมาไถแต่นาครับ ช่วงนี้เป็นงานของรถไถครับ อันนี้ครับ เอาบ่เว้าหลายครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ